คนคิดฮอดปู่หลายฮ้องไห้
ครับผม
<laughs> โทรมาเทิงฮ้องเทิงไห้เนาะค่ะ ทางทีมงานเฮาก็รับสายค่ะก็เทิงยากมื้อเช้านี้ก็
ขอลำถวายวันเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคือหินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละมุง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตอง โยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยง เตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าวก่อนในบ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี ขอให้ปู่สุริยาสีประดลมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานได้ดู อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาครา องค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงโอ ผู้ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสมคำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่ อนันตนาคราชตนใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชตนอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอทำถวายให้ผู้ฟังถึงโอ
สาธุสาธุสาธุไปนำกันครับ
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนนามเขา ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทนให้เหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันฟ้า เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันใต้ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ คอนสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยคืน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนวลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตอันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เว สวรรค์องค์ควันไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกดีให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไตแม่ครูขอฝากไว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดนอ เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไตแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด
บ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่เยี่ยมบ่ฮ้อนดอก
บ่ฮ้อนดอกเพิ่น
เออเออเออ ไปแล้วแล้ว
สาธุ สาธุ สาธุไปนำกันครับพี่น้อง FC
คนคิดฮอดปู่หลายฮ้องไห้
ครับผม
<laughs> โทรมาเทิงฮ้องเทิงไห้เนาะค่ะ ทางทีมงานเฮาก็รับสายค่ะก็เทิงยากมื้อเช้านี่ก็แม่ครูก็ไปเฮ็ดต้นเงินคือเก่าเนาะค่ะร่วมสะสมสร้างบุญคือเก่าเนาะค่ะร่วมบุญเพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดทุกวันที่ให้ว่าสิบห้ามื้อเฮ็ดไปเทื่อหนึ่งนะคะ
ครับผม
ไปสร้างไปแปลงที่วัดป่าบ้านมืดนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้าง
ฮัลโหลครับ ครับ
แล้วก็พร้อมทางเดยวนี้สร้างเดียนนรกเนาะค่ะเดียนนรกก็ใกล้จะเสร็จแต่ว่าก็บ่ทันเสร็จง่ายดอกค่ะเพราะเพิ่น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 บ่ทันลงสีเรียบร้อยเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะตามงบประมาณที่แม่ครูเพิ่นสิบห้ามื้อเบิกเงินเทื่อนึงเนาะค่ะสร้างเสยเป็นผู้จัดการให้นะคะแล้วก็แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณนะคะ FC ทั่วทุกทั่วหน้านะคะเว้าบ่ออกนำ <laughs> ปลื้มปิติใจนะคะถึงอีพ่ออีแม่เฮาที่รอคอยที่ติดตามค่ะเป็นห่วงเป็นใยแม่ครูแล้วก็บ่ได้ยินเสียงปู่ใจสิขาดเนาะค่ะผู้ใดก็เออรอคอยนะคะให้ว่ายิ้มทั้งน้ำตานะคะมื้อเช้าก็
ครับผม ครับ ครับ ผ้าป่าก็ได้ไปทอดด้วยนะแม่ครูเนาะ
อืมผ้าป่าก็ไปทอดเรียบร้อยนะคะได้
ครับ ยอด
เออได้ยอดอยู่ค่ะได้นั่นอยู่ค่ะเพราะว่าก็เดี๋ยวก็สิให้ยิ้มนะคะเพิ่นนั่นให้นะคะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าทุกคนก็ให้กำลังแรงใจแม่ครูค่ะแม่ครูก็เข้าใจนะคะและพร้อมกับอีพ่ออีแม่โทรมานะคะทั้งขาเหียนแด่การยาวแด่แล้วก็นาคน้อยนะคะเพิ่นได้รับแล้วก็แม่ครูก็ขอให้กำลังใจอีพ่ออีแม่นะคะที่ฮักปู่ศรัทธาปู่
ครับผม
ด้วยความเชื่อและศรัทธานะคะเชื่อมั่นถือมั่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะให้เบิ่งแล้วก็วินิจพิจารณาเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะวิจารณญาณในการรับชม
ครับ
เป็นความอิหยังของเขาเอิ้น <laughs> เออเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เรื่องส่วน
ยอดผ้าป่าเขียนให้แม่ครูโชว์ก็ได้
ค่ะ <coughs>
ยอดผ้าป่
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เป็น
อืม
คำว่าตื้นตัน หัวมกหัวใจหลายสิ่งหลายอย่างมันก็มีมารค่ะ
ตัวแดงๆนี่ยังไง
ทุกสิ่งมีมารแม่ครูเข้าใจค่ะค่ะบ่แม่นว่าสิย่อท้อบ่ว่าสิท้อถอยแม่ครูยังสู้ต่อค่ะ
ครับ
แม่นว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น แม่ครูก็ขอยืนเคียงข้างเนาะค่ะ
บ่ต้องบ่ต้องเขียนบาทนะเขียนได้เลย
ขอยืนเคียงข้าง เอฟ ซี นะคะสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่ร่วมบุญมาค่ะ สิเป็นเงินน้อยเงินหลายบ่แม่นการเรี่ยไรอีพ่ออีแม่ก็รู้เนาะค่ะ
ครับผม
คือการที่ทำบุญทำออกจากจิตจากใจเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีผู้เพิ่นอยาก อืม เพิ่นบ่หวังดีก็ตามเพิ่นเนาะค่ะ คิดบ่ดี คิดดีได้ดีเนาะค่ะ คิดในทางที่บ่ถูกต้องก็บ่ได้เนาะค่ะ ก็คือบางสิ่งบางอย่างก็คือเราต้องเห็นด้วยหูดูด้วยตา แล้วก็พิจารณาด้วยสติปัญญาเนาะค่ะ
ครับ
สติปัญญาของเราเนาะค่ะ
ครับผม
ยอดผ้าป่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็คือได้ยอด
ครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบหกบาทนะคะ
ครับผมอ่า
นะคะ ได้เท่านี้นะคะ
ครับ
ได้แค่นี้นะคะยอด
ครับหนึ่งสองสามสองสองหกนะครับเด้อยอดผาป่าวัดภูเททองหรือว่าวัดป่าบาดมืด
ค่ะนี่ล่ะ ค่ะนี่ล่ะคือการร่วมบุญ
ครับผม ครับผม
คือการสะสมสร้างบุญเนาะค่ะ บ่แม่นการเรี่ยไร
ครับ ครับ
นะคะ ก็อีพ่ออีแม่ทุกคนที่ร่วมบุญนำแม่ครูมาก็คงเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางค่ะให้เป็นได้แค่แนวทาง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูทำไปนะคะ ทำด้วยใจบริสุทธิ์เนาะค่ะ ทำด้วยจิตด้วยใจอยากเฮ็ดอยากสร้าง แม่ครูภาวนามาแบบนี้ มันก็เกิดอภินิหารปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับแม่ครูเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยความเชื่อและศรัทธาเนาะค่ะ มีความเชื่อและศรัทธาบารมีก็เกิด แม่ครูถือว่าบุญหลายนะคะ บุญหลายที่ได้มารับใช้องค์ปู่ของเฮาเป็นตัวแทนปู่ชีพขาวปู่ตานะคะ
ครับผม
บ่มีไผอย่างรู้ บ่มีไผมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพียงแต่เฮาบูชาในหัวมกหัวใจเฮา กราบไหว้สักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็ประทานพรโชคลาภให้เฮาได้ แล้วก็ระลึกในจิตในใจมันสร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ แม่ครูสร้างไปก็บ่แม่นของแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
บ่แม่นของไผทั้งสิ้นเนาะค่ะ ของอยู่นำวัดนำวา เวลาผู้ใดเกิดใหม่ใหญ่รุ่น หรืออีพ่ออีแม่ผ่านมาก็สิได้มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่ครูได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะ เป็นประตูโค้ง เป็นวัด ให้ว่าทั้งวัดภูเททอง แล้วก็เป็น
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างนั่นล่ะค่ะ ตามที่เพิ่นส่องให้เบิ่งเนาะ
ครับเป็นองค์ปู่พญานาค
ค่ะ
พระสังกัจจายน์
ค่ะ
บูรณะโบสถ์หอระฆัง
ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่
ครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็องค์ปู่ท้าวกุเวร กำแพงเอ่อ
อืม
ประตูโขงครับครับผม
กำแพงวัดเออ หลายสิ่งหลายอย่างน่ะค่ะที่
ครับ
กุฏิพระ
เอฟ ซีร่วมบุญมาสิเป็นห้องน้ำแม่น
แม้กระทั่งห้องน้ำครับก็แม่นครับผม
ค่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะแรงบุญแรงศรัทธาเนาะค่ะ
ครับผม
ที่บ่ขาดสาย ที่หลั่งไหลเป็นหยังคือบ่ขาดสาย เพราะความเชื่อและศรัทธา และความเฮาอยากเฮ็ดอยากสร้าง เฮาอธิษฐานจากปู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็นตัวแต่สามารถดลบันดาลให้เฮาสร้างขึ้นมาได้ปานนี้ ถือว่าบ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะทุกสิ่งทุกอย่างไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ที่แม่ครูเป็นหยังบ่ได้อัดคลิป ผู้ลางคนก็ถามข่าวน้ำตาไหลเนาะค่ะ
ส่องอาจารย์
ผู้ลางคนก็ร้องไห้ว่าคันบ่มีแม่ครูคันบ่มีปู่
อืม
ผู้ข้าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าแม่ครูกับปู่เป็นกำลังใจจุดสุดท้ายของเพิ่นแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็นี่ล่ะเป็นยาชูกำลังนะคะ เป็นยาชูกำลังใจให้เฮาให้เกิดขึ้นค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลตามบ้านเนาะค่ะ ประเพณีอีสานไทยเฮาแม่นบ่ มันเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เอาหยังล่ะ อืม
ครับ คือ
เออ
อ่า ก็ที่ เอฟ ซี ร่วมบุญมาจะเอาขึ้นเป็นช่องละจานครับ
เอาช่องอิหยัง
ร่วมกันเป็นจานต่อช่องหนึ่งก็เป็นถวายให้เป็นจานเดียวของตนาครับ
อืม อืม
อ่า ครับผม
เออ
อ่า ได้ซื้อกับครบทุกผู้ทุกคนคือเรา
ช่องจ้าจานก็ว่าจั่งซี้นะบ่ว่าละเนาะ
ครับผม
จะจาน
ช่องช่องเจ้าจาน
อืม อืม
เออ ก็เลยเฮ็ดจะ ก็เลยว่าจะจานอิหยังแม่นบ่
อืม เออ
อิหยังเขาเขียนว่าช่องจะจาน
อาจารย์ส่งอาจารย์
ก็เลยงงอะนะ ก็เลยพ้อว้อแพ้แว่อยู่ ก็เลยบ่มีสมาธิเว้า
ครับ
จักแม่นหยัง
เขียนผิดเปล่า
เออ
ครับ ไล่ซื้อทุกผู้ทุกคนแม่ครูเพิ่นก็รับรู้คือเก่าแหละครับ
เออ ค่ะ ปู่รับรู้ค่ะ
ครับ
ปู่รับรู้ถึงความรู้สึกของ เอฟ ซี ของอีพ่ออีแม่
ครับ
แต่แม่ครูร้องให้ว่าลำอยู่มื้อเช้าก็สะเทือนใจนะคะ สะเทือนใจถึงความรู้สึก ให้ว่า ให้ว่าคนที่บ่ได้ยินเสียงปู่แบบว่าโทรมาเทิงไห้แม่นบ่
ครับผม
จ้า
ค่ะ เทิงร้องเทิงไห้เทิงน้ำตาไหลแม่ครูก็ลำไปค่ะ
ครับ
ก็บ่แม่นว่าท้อถอยเดะค่ะ บ่แม่นว่าน้อยใจ บ่แม่นอิหยัง แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกลึกๆที่เห็น เอฟ ซี สายบุญ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ที่เพิ่นร่วมบุญนำแม่ครูมา เพิ่นอ้อนวอนปู่ มันก็สะเทือนถึงจิตใจของแม่ครูว่าอยากเห็นปู่ อยากให้ปู่ให้กำลังแรงใจลูกหลาน จั่งซี้น่ะค่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกลึกๆนะคะแต่ว่า
ครับผม
อุปสรรคใดๆอิหยังก็ตามเถาะค่ะ มันเป็นมาร เป็นมารที่ผ่านเข้ามากระทบ กระทบก็คือ เขาอยากให้นี่ละบางสิ่งบางอย่างที่เฮาพูดบ่ได้เว้าบ่ได้นะคะแต่ว่าแม่ครูก็บ่ได้ท้อถอยบ่ได้น้อยใจอิหยังแม่นว่าจั่งใดแม่ครูก็สร้างคือเก่าเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะแม่นว่าสิบ่ได้ออกสื่อหรือจั่งใดก็แม่ครูก็ยังสร้างคือเก่ายังยืนอยู่จุดเดิมจุดเก่าเนาะค่ะยังอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์คือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ค่ะกับหอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดจั่งใดแม่ครูก็ให้กำลังใจนะคะกำลังใจอีพ่ออีแม่สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะถือว่าบ่แม่นการทำผิด
ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแค่แนวทางเพราะความเชื่อ
ปู่จ๋างวดนี้ขอให้เลขเข้าบนเข้าล่างสาธุสาธุ
เนาะค่ะ ค่ะความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้เนาะค่ะแล้วก็แม่ครูให้เป็นแนวทางทางช่องเฮาก็ให้เป็นแนวทาง
ครับผม
เนาะค่ะแล้วก็บ่ไปบังเบียดผู้ใดเนาะค่ะ
ครับ
บ่ได้ไปบังเบียดเสียดสีผู้ใดเฮาเฮ็ดเฮาของของเฮาเฮาก็ได้ของเฮาเนาะค่ะ
ครับ
เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาก็ได้ของเฮาเฮาเฮ็ดด้วยความจริงใจ
ครับ
ด้วยใจบริสุทธิ์เนาะค่ะอีพ่ออีแม่ที่เพิ่นร่วมบุญมาเป็นพี่เป็นน้องก็คือกันเนาะค่ะที่เพิ่นร่วมบุญมาก็แม่ครูก็เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อบ่สูญหายไปไสแม่ครูยังยืนอยู่จุดเก่าเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
คันยังฮักปู่ศรัทธาปู่แล้วก็เชื่อมั่นแม่ครูค่ะแม่ครูก็ขออวยพรนะคะอวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะค่ะช่วยปกปักรักษาอีพ่ออีแม่เนาะค่ะลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่ซุ่มกินเย็นให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อสุผู้สุคนสาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ
อาบัดนี้ผู้ใดก็อยากฟังเสียงปู่ลองเบิ่งปู่สิมาบ่
ครับผม
ปู่เราว่าพ่อบ่พ่อบ่ไปดอกว่าซั่นว่าพ่อย้านถูกจับ <laughs>
<laughs> ครับ
ว่าเราว่าเราเว้าตลกนะคะ
ครับ ครับผม
เออลองลองฟังเสียงปู่ของเฮาเนาะเพิ่นสิว่าจั่งใดนะคะ
ครับผม ครับ
ปู่เราก็มาให้เป็นกำลังแรงใจถือว่าเป็นความเชื่อนะคะ
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคลบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสามารถดลบันดาลนี่ล่ะให้แม่ครูได้มีอยู่มีกินคู่มื้อนี้มีบ้านมีรถมีเงินมีคำได้สร้างทั้งวัดทั้งวาได้ช่วยหลายวัดหลายวาเนาะค่ะบ่แม่นวัดเดียวเนาะค่ะแม่ครูก็อาจจะบ่ได้เขียนให้เบิ่งทุกทุกอย่างเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็วัดโนนจำปาแด่วัดโพชุมวัดบ้านเต่าไห
เสาไห
เจ้าแม่สองนางแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
พร้อมกับวัดเนี่ยค่ะ
วัดปู่เททองวัด
วัดปู่เททองเป็นเป็นเสาหลัก
ครับ ครับผม
แล้วก็วัดป่าสาสนุบลวนารามเนาะค่ะที่เพิ่นไปสร้างสร้างเสร็จแล้วเพิ่นก็อาจจะย้ายวัดนั้นวัดนี้แม่ครูก็อันนี้ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของปู่คือระบุบ่ได้แล้วก็ เอฟ ซี ก็ว่าคือบ่มาสร้างทางบ้านแน่เนาะว่าซั่นก็อันนี้ก็แล้วแต่ปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็บ่สามารถสิตัดสินได้เพราะว่าเป็นคำสั่งของเบื้องบนของเพิ่นค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณขอให้กำลังใจทุกคนเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
ครับสาธุ สาธุครับ